สวัสดีค่ะหนูไอฟอร์ดนะคะที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงค่ะวันนี้เราเจอกันอีกแล้วในช่อง Promotion Ford by หนูไอนะคะคลิปนี้น้องไอมารีวิวรถให้ได้ชมอีกแล้วค่ะวันนี้นะเป็น XL Plus ของเรานะคะอยากมาโชว์มากๆเลยนะคะเพราะว่าคันนี้เรากำลังจะไปส่งมอบแล้วแล้วก็เป็นโปรโมชั่นที่ใช้เงินออกรถคือไม่ถึงหมื่นเลยนะคะเดี๋ยวน้องไอพาไปชมกันค่ะว่ารุ่นนี้มีออปชันอะไรบ้างนะคะมาเราเริ่มกันเลยรุ่นของ XL Plus เนี่ยจะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะราคาจัดจำหน่ายเอาราคาปกติก่อนเลย 79,000 บาทนะแล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นที่เป็นราคาพิเศษนะคะ 599,000 เท่านั้นค่ะรุ่นของ XL Plus กระจังหน้าเขาจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะเป็นดำล้วนให้หมดเลยไฟหน้าเนี่ยได้ระบบเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติด้วยนะคะตัวไฟหน้าเป็นรูปทรง C-cam ให้แบบนี้ค่ะส่วนกันชนหน้านะคะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่ชนหน้าก็จะเป็นสีนั้นเลยค่ะไฟตัดหมอกในรุ่นนี้นะคะเดิมๆเลยไม่ได้ติดตั้งมาค่ะคันนี้อย่างที่น้องไอบอกนะคะคือใช้เงินออกรถคือไม่ถึงหมื่นเอาแบบนี้ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นคือเขาก็จะได้ตัวรถออปชั่นมาเต็มแบบนี้เลยด้านข้างตัวรถนี่ก็จะมีเป็นคิ้วล้อค่ะตัวคิ้วล้อแบบนี้คือติดมาทุกคันของ Ford เราอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตัวแม็กเนี่ยในรุ่นของ XL Plus นะคะเขาจะได้ล้อแม็กแบบนี้มาให้นะคะเป็นล้อแม็กขอบ 16 นิ้วกันเลยนะคะมาพร้อมกับตัวยาง Bridgestone ค่ะซึ่งเป็นตัวยางที่คุณภาพดีเลยค่ะคือได้เดิมๆไปแบบนี้นะคะเป็นล้อแม็กด้วยคือพร้อมใช้งานได้เลยแล้วก็ตัวรถนะคะจะเป็นรถยกสูงมาให้ด้วยนะคะคือไม่ต้องไปยกเพิ่มอะไรแล้วนะคะก็จะเป็นรถยกสูงมาให้แบบนี้กระจกมองข้างเนี่ยมีไฟเลี้ยวติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็เป็นสีดำให้แบบนี้เลยมือเปิดประตูเป็นสีดำด้านนะคะรุ่นของ XL Plus เนี่ยเขาจะคุมโทนเป็นสีดำให้หมดค่ะกันศาสตร์ถ้ากันศาสตร์ที่ติดเฉพาะคู่หน้าแบบนี้เนี่ยจะเป็นของแท้จากศูนย์เลยนะคะบันไดข้างมีติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยค่ะมาดูใกล้ๆกันนะคะเดี๋ยวน้องไอเปิดด้านในรถให้ดู แคปเราเนี่ยจะเป็นแคปเปิดได้นะคะเวลาเปิดเนี่ย ห้องโดยสารด้านในจะกว้างมากๆเลยคอนโซลในรุ่นของ XL Plus คือน่าใช้ค่ะเป็นสีดำตัดด้วยสีเทานะคะเฉดสีเขาสวยมากตัดกันลงตัวเลยเป็นให้แบบนี้เลยนะคะจอตรงกลางเป็น 10.1 นิ้วค่ะรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ USB Type C มีให้ครบหมดเลยค่ะก็จะอยู่ด้านล่างนั่นเอง ตัวนี้รองรับตัว Ford Pass Connect แอปพลิเคชันของ Ford เราด้วยนะคะพวงมาลัยมีปุ่ม multifunction ให้ที่พวงมาลัยค่ะใช้งานง่ายด้วยแล้วก็เบาะแคปนะคะเราติดตั้งให้เรียบร้อย คือออกไปใช้งานได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ Airbag จะเป็น Airbag คู่หน้านะคะด้านท้ายตัวรถก็จะมีคือโชว์เป็นสีดำสวยๆให้แบบนี้ค่ะขอบ liner มีติดตั้งทุกๆคันเลยค่ะแล้วก็เราติดตั้งเป็นตัวกระบะ liner ที่เป็นงานแท้ของ Ford ให้ด้วยนะคะด้านท้ายนะคะคือรุ่นใหม่ๆของเราหรือรุ่น Next Gen เนี่ยเขาย้ายโช้คไปอยู่ด้านข้างใช่ไหมคะคือตัวถังรถเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นนะคะด้านหลังเนี่ยก็จะเก็บของได้มากขึ้นเนาะแล้วก็เดิมๆรุ่นนี้ไม่มีกันชนท้ายติดตั้งมานะคะอย่างที่บอกเขาเน้นออกรถน้อยๆนะแต่ว่าใครที่อยากจะไปติดเป็นตัวกันชนท้ายเหล็กนะคะก็สามารถ request บอกน้องไอได้นะคะไปดูในรถกันค่ะ ฝั่งด้านคนขับนะคะนี่อย่างที่น้องไอบอกพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยมีปุ่ม multifunction ให้นะคะจอหลังพวงมาลัยก็เป็นดิจิตอลให้แบบนี้เลยค่ะ ภายในคือน่าใช้มากๆนะคะระบบปรับปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติตรงนี้เองนี่เป็นออโต้ปรับความเข้มแสงหน้าจอ display ได้นะคะกุญแจเป็นกุญแจรีโมทด้วย คุ้มมากนะคะราคาเท่านี้ ตัวด้านข้างนะคะก็จะเป็น central lock ค่ะ เดี๋ยวให้ดูภายในอีกชัดๆใครที่มองหากระบะไว้ใช้งานนะคะรุ่นนี้คือตอบโจทย์มากๆเลย ได้เป็นกระบะยกสูงแล้วก็ได้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะคะโปรโมชั่นออกรถก็คือน้อยมากเลยค่ะใครมองหากระบะไว้ใช้งานนะคะน้องไอแนะนำรุ่นนี้เลยแล้วก็โปรโมชั่นเดือนนี้คือพิเศษมากๆเลยค่ะรีบสั่งจองกันเลย ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะน้องไอก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถด้วยนะคะ คลิปนี้เรามาแบบเร็วๆเลยค่ะเพราะว่าตัวรถเนี่ยเป็นออปชั่นเดิมๆอยู่แล้วนะคะใครสนใจแอดไลน์หาน้องไอได้เลยค่ะ